สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ Ross LeBlanc นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันที่มีผู้ติดตามมากกว่า 2,180,000 คนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยครับผม เขามาเที่ยวกรุงเทพนะครับ พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอลงในช่องยูทูบเบอร์ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่ง แค่ชื่อคลิปวิดีโอเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะครับ โดยผู้ชายคนนี้เขาได้โพสต์คลิปมีชื่อว่า เมืองที่ถูกเกลียดมากที่สุด วงเล็บ กรุงเทพมหานครอ๋อก็ต้องบอกว่าแค่ตั้งชื่อคลิปเนี่ยก็เรียกว่ามีคนสนใจเข้ามาดูกันเยอะมากนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมถูกโพสต์ไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้มีผู้เข้าไปรับชมแล้วมากกว่า 100,000 คนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะครับผมก็ต้องเรียกทัวร์แน่นอนนะครับ เพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแทบจะหลายเชื้อชาติเข้ามาท่องเที่ยวในไทยครับ มันก็เลยทำให้ คอมเมนต์เนี่ยนะครับ ตีกันดุเลย แบบตีกันเดือดเลยนะครับ ทั้งชาวต่างชาติหลาย ๆ ชาตินะครับ เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย ก็ต้องบอกว่าคนไทยไม่ต้องยุ่งครับ เดี๋ยวฝรั่ง save กรุงเทพเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าลอสเลบองเนี่ยเขามาเที่ยวในกรุงเทพนะฮะ โดยเขาบอกว่าเขาอ้างว่าแบบนี้นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่วุ่นวายนะครับ เมืองที่สกปรกและเมืองที่เสื่อมโทรม นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยเตือนเขาบอกว่าอย่าไปที่นั่นเลยนะครับ เขาก็เลย เดินทางมาดูด้วยตัวเองนะครับผมอ่ะ ก็ต้องบอกว่าชื่อคลิปเป็นเพียงแค่เป็น clickbait เท่านั้นเองนะครับ เพื่อที่อยากให้คนเข้ามาดูนะครับ เพราะว่า หลังจากทุกคนเนี่ยอ่านชื่อคลิปแล้วหลาย ๆ คนก็อยากเข้ามาดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงกันนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ายูทูบเบอร์ท่านนี้นะครับผมเขาไปเที่ยวกรุงเทพเนี่ยหลายที่มากเลยนะครับ โดย ที่แรกที่เข้าไปก็คือสวนลุมพินีค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะครับผมสวนลุมพินีนะครับ สถานที่ที่2นะครับเป็นสวนจตุจักรนะครับแล้วก็ไอคอนสยามนะครับแล้วเขาไปนวดสปาด้วยนะครับแล้วก็สนามมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไปเที่ยวสกายบาร์นะครับแล้วก็ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ The Ghost Tower นะครับอาคารผีนะครับผมแล้วก็สตรีทฟู้ดวัดโพ Eagle's Nest นะครับแล้วก็ซอยคาวบอยนะครับถนนข้าวสารตลาดจ๊อดแฟร์วัดภูเขาทอง สตรีทฟู้ดมิชลินสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็สวนจตุจักรก็ต้องบอกว่าทุกๆที่ที่เขาไปเนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่ชาวต่างชาติ นิยมมาเที่ยวไทยแล้วก็จะไปพวกนี้นั่นเองนะครับ แต่นะครับเนื่องจากชื่อคลิปมันเป็นแบบนี้นะครับ เมืองที่ถูกเกลียดเมืองที่คนเกลียดมากที่สุดนะครับ กรุงเทพมหานคร มันก็เลยทำให้มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาโต้กันสนั่นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับผมว่าชาวต่างชาติท่านอื่นน่ะจะมีความคิดเหมือนกันกับยูทูบเบอร์ท่านนี้หรือเปล่านะครับผม คอมเมนต์ท่านแรกเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในเมืองที่ฉันชอบที่สุดในโลกเลยนะคำว่าชอบที่สุดในโลกเลยนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะ ก็มีคนมาตอบกลับด้วยนะครับแล้วคุณเนี่ยจะกลับมาเที่ยวอีกเมื่อไหร่นะครับเขาก็บอกว่า คงจะไม่ทันสงกรานต์แล้วจะมาจัดกันใหม่อีกรอบดีไหมนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพนะแต่พรุ่งนี้ฉันจะออกเดินทางจากที่อยู่ที่นี่มา2สัปดาห์ครั้งหน้าที่ฉันจะอยู่เนี่ยเป็นเวลา1เดือน ก็ต้องบอกว่าจากที่อยู่กรุงเทพเนี่ย2สัปดาห์นะครับแต่เขาจะกลับบ้านหรืออะไรไม่ทราบแต่ว่าครั้งหน้าที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะอยู่เพิ่มขึ้นคือ1เดือนนะครับก็ต้องบอกนะครับว่ามีการจัดอันดับนะครับว่าประเทศไทยหรือกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่เที่ยวซ้ำเยอะที่สุดในโลกนะครับผมก็ได้เห็นไหมครับเห็นได้จากคอมเมนต์นี้เลยนะมา2อาทิตย์ตอนนี้จะกลับมาอยู่อีก1เดือนนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า จริงเหรอ ใครเกลียดกรุงเทพบ้างเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเลยนะฮะคอมเมนต์นี้ใครอ่ะใครเกลียดกรุงเทพเขายังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเป็น เว็บไซต์ QIN Ruby ปี 2019 ฉันไม่กลับมาเมืองนี้อีกเลยก็ต้องบอกว่ามีคนที่ชอบและเมืองมีคนที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาตอบว่าเคยได้ยินว่ารถติดวุ่นวายคนไม่ค่อยชอบนะครับ มีคนมาตอบกลับผู้ชายท่านนี้นะครับบอกว่าเช่นเดียวกับเมืองใหญ่หลายๆเมืองนะครับผม มีคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าจากรายงานจากโฟบนะครับผมปี 2024 ชาวต่างชาติมากกว่า 12,500 คนที่อาศัยอยู่ใน 53 เมือง 35 ประเทศอันดับหนึ่งกรุงเทพมหานครเมืองที่ดีที่สุดในการอาศัยอยู่ในเอเชียอันดับ 6 กรุงเทพมหานครเมืองที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า แทบไม่มีใครบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่แย่ที่สุดในโลกส่วนใหญ่บอกตรงกันข้าม นะครับผม คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยเคยเกลียดที่นั่นมากนะและสาบานว่าจะไม่กลับไปอีกเมื่อมาเยือนที่นี่ครั้งแรกแต่ตอนนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนใจแล้วนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งที่เมืองที่ดีที่สุดในโลกต่างหากนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ฉันชอบที่สุดในโลกทำไมคุณถึงบอกว่าเป็นเมืองที่คนเกลียดถูกเกลียดมากที่สุดนะครับก็มีคนมาตอบกลับนะครับบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องไร้สาระของคนรุ่นมิเลเนียนที่ฉลาดเขาคงกำลังประชดประชันนะเขาเดานะฮะผมก็เข้าใจแบบนั้นนะเขาก็คงแบบ ตั้งชื่อเป็น clickbait เพื่อที่จะให้คนเข้ามาดูนั่นแหละนะครับผมคอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองโปรดของฉันและฉันได้เดินทางไปมาทุกที่หลายเยอะมากอะไรอย่างนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเนี่ยรักกรุงเทพมหานครหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดในโลกที่ฉันชอบนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่าฉันเนี่ยย้ายมาที่นี่จากอเมริกาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างความวุ่นวายและความทันสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุด และนักท่องเที่ยวเกือบทุกคนต่างก็รักกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโอ้พระเจ้า กรุงเทพมหานครเนี่ยมันเป็นเมืองที่ฉันชอบมากที่สุดในเอเชีย คุณน่ะอย่าพลาดเชียวนะครับ เจ้าของช่องนะครับมาตอบกลับด้วยนะครับเขาบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่ามันเป็นเพียงแค่ clickbait เท่านั้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าตั้งชื่อคลิปอะแบบนั้นแหละนะครับ มันก็เลยทำให้ทัวร์มาลงเยอะมากนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครน่ะไม่ได้สกปรกเท่ากับเมืองใหญ่ๆหลายๆเมือง รวมถึงเมือง ในโลกที่หนึ่งอย่างนิวยอร์กซิตี้ด้วยซ้ำเมืองนี้คับคั่งไปด้วยผู้คน แต่การจัดการไม่ได้แย่ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนานกว่า 10 ปี และไม่เคยเกิดไฟฟ้าดับเลย ทั้งที่เครื่องปรับอากาศหลายล้านเครื่องทำงานตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน โรงพยาบาลก็ยอดเยี่ยม ตึก กว่าหลาย ๆ แห่งใน ตะวันตกเสียอีกนะครับ อัตราการก่ออาชญากรรมต่ำอย่างน่าเหลือเชื่อ ต่ำกว่าเมืองใหญ่ ๆ อย่างลอนดอนหรือปารีสมาก ห้างสรรพสินค้าก็ยอดเยี่ยม มีผู้หญิงสวย ๆ อยู่ทั่วไปหมด การเดินทางด้วยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน หรือเรือแท็กซี่ก็ดีมาก และช่วยลดการจราจรอย่างคับคั่งได้บ้าง มีร้านอาหารอร่อยๆ มากมายให้เลือกทาน ไม่ว่าคุณจะชอบแบบไหนหรืออยากได้แบบไหน กรุงเทพก็ไม่ได้แย่เลย ร้อนเหมือนตกนรก แต่คุณมีเครื่องปรับอากาศนะครับผม คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกเมืองที่คนเกลียดมากที่สุด ตั้งเครื่องหมายคำถาม กรุงเทพเป็นเมืองที่ได้รับการเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก และได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลก หลายครั้งจากนิตยสารการท่องเที่ยว เนื่องจากความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันอบอุ่นนะครับ มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าแน่นอนว่ามีคนมาเยี่ยมชมมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีคนมาเยี่ยมชมมากนัก นักท่องเที่ยวหลายคนสาบานว่าจะไม่ไป แต่นั่นก็เป็นเรื่องของ ชีวิตของเขานะครับ เราทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ เจ้าของคอมเมนต์นะครับมาตอบกลับด้วยเขาบอกว่าขอโทษทีนะพี่ชาย แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันเรื่องนี้ แน่นอนว่าคุณจะพบคนที่ไม่ชอบกรุงเทพ แต่คนเหล่านี้ก็คงไม่ชอบเมืองใหญ่ๆอื่นๆอีกเช่นกัน โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การอ้างว่าเป็นเมืองที่คนเกลียดที่สุด ของคุณเป็นเพียงเรื่องไร้สาระหรือล่อให้คนสนใจเท่านั้นนะครับ มีคนมาตอบกลับนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อว่าคนที่อาศัยในบาหลีเกลียดกรุงเทพมากที่สุดยูทูบเบอร์คุณจะพบกับการเปรียบเทียบระหว่างบาหลีกับกรุงเทพและ 90% ที่บอกว่ากรุงเทพดีกว่าวิดีโอที่ทำให้ฉันไม่เข้าใจนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมืองที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยไปมานะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเนี่ยฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ แล้วฉันรอไม่ไหวที่จะกลับไปกรุงเทพอีกครั้งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า CB Media นะยูทูบเบอร์ชื่อดังมาตอบกลับด้วยนะน่าจะทนไม่ไหวมึงมาคอมเมนต์แบบนี้ได้ไงทั้งที่กูเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครแล้วรู้ทุกซอกทุกมุม CB Media นะครับผมเองก็เป็น FC เขามาตอบกลับว่า กรุงเทพเนี่ยมันคุ้มค่าเงินที่คุณจะจ่ายไปนะ คือเมืองที่ดีที่สุดในโลกนะไม่มีที่ไหนจะคุ้มกับไลฟ์สไตล์ที่จะเสียไปมากกว่านี้อีกแล้วและแค่มีบัตร Rabbit BTS ก็คุ้มแล้วฮ่าฮ่าฮ่านะขอบคุณนะ CB Media นายไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับมีคนมาตอบกลับเขาด้วยนะเขาบอกว่าจริงอย่างนั่นมันเป็นเรื่องจริงนะครับหากไม่มีบัตร Rabbit คิวซื้อตั๋วอาจจะฝันร้ายในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีคนเกลียดด้วยเขาบอกว่าฉันเนี่ยเกลียดกรุงเทพด้วยเหตุผลต่างๆมากมายตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเยือนในปี 2019 และสาบานว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกจนกว่าจะได้พบกับคุณและคุณสัญญากับฉันว่าจะให้โอกาสที่นี่อีกครั้งและฉันดีใจมากที่ทำอย่างนั้นตอนนี้กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองที่โปรดของฉันมีการผจญภัยมากมายและอาหารอร่อยมากๆนะครับผมจากเคยเป็นเมืองที่เกลียดเห็นไหมครับพอได้มาเที่ยวไทยแล้วก็เปลี่ยนใจเลยนะครับกลายเป็นเมืองที่ชอบมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าผมพูดตรงนี้ได้เลยนะครับมากกว่า 90% ที่มาคอมเมนต์นะครับคือผมอ่านทั้งหมดคงไม่ไหวนะครับอยากให้เพื่อนๆลองไปฟังกันเองนะครับก็ ประเด็นนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับคอมเมนต์คนไทยแทบไม่มีเลยก็ต้องบอกตรงนี้คอมเมนต์ของคนไทยแทบไม่มีเลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่า คนชาติไหนจะมาบูลลี่จะมาเหยียดกรุงเทพ ประเทศไทยของเรานะครับมีชาวต่างชาติจะมาปกป้องเสมอเพราะนะครับ เมืองที่ดีมันดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปเถียงเราไม่ต้องไปโฆษณาเดี๋ยวชาวต่างชาติเขาปกป้องเราเองนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเพราะว่า เราได้เห็น feedback ของชาวต่างชาติจริงๆเข้าไปถกไปเถียงเข้าไปพูดคุยกันนะครับแล้วก็ในมุมมองนะครับทั้งคนที่มาอยู่อาศัยทั้งคนที่ไม่เคยมาอยู่ส่วนใหญ่เหมือนที่ผมพูดนะครับคนที่ไม่เคยมานะครับหรือเคยมาแต่อาจจะ ไม่ได้เที่ยวในจุดที่ อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับก็อาจจะไม่ชอบกรุงเทพนะครับแต่ก็บอกได้เลยนะครับประมาณ 98% นะครับในคอมเมนต์หลงรักกรุงเทพแล้วชอบกรุงเทพแล้วปกป้องประเทศไทยเราโอเคนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันเองได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ